ตามผมมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ากระบี่เนี้ยทำไมถึงเขาเรียกว่ากระบี่วิเศษกระบี่ 2,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นสนิมอ่ะคุณคิดดูอะ ฝังมา 2,000 กว่าปีอ่ะไม่มีสนิมเลยอ่ะ Professor Olivier Milburn เนี่ยเขาบอกว่ากระบี่เล่มนี้เป็นกระบี่ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งได้เคยถูกตีมา แต่ช้าก่อนความวิเศษของกระบี่เล่มนี้ยังไม่จบลงแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ดีบีซัวเถาวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง ประวัติศาสตร์จีนบ้างชื่อเรื่อง กระบี่วิเศษของโกเจี้ยน นะครับอ่ะ ท่านผู้ชมตามผมมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ากระบี่เนี้ยเป็นกระบี่ทำไมถึงเขาเรียกว่ากระบี่วิเศษนะครับแล้วโกเจี้ยนคือใครในประวัติศาสตร์จีนในปี 1965 เนี่ยมันมีการขุดค้นพบทางโบราณคดีที่มณฑลหูเป่ยเนี่ยเขาจะอยู่ตอนกลางของประเทศนะฮะมีการขุดค้นพบคือจริงๆแล้วเขาจะทำชลประทานแหละเทศบาลมณฑลเจียงหลิงเนี่ยเขตเจียงหลิงเนี่ยเขาไปเจอสุสานเนี่ยเขาเรียก cemetery คือมันไม่ใช่สุสานเดี่ยวๆแต่มันเป็น แบบมีที่ฝังศพหลายๆแห่งเลยล่ะแล้วก็ไปเจอที่สำคัญฝังศพของบุคคลสำคัญในสมัยโบราณโบราณมากก่อนประวัติศาสตร์เก่าขนาดว่าต้องเรียกกันเป็น BC อ่ะก่อนคริสตกาลนะครับเป็นยุคสมัย รุ่นก่อนฉินสื่อหวังจะรวบรวมจีนเป็นประเทศหนึ่งเดียวเป็นตั้งแต่ยุคสมัยโจแล้วก็ปลายโจก็จะมาแตกเป็นชุนชิวแล้วก็จั่นกัวแยกออกเป็น6แคว้นแล้วฉินสื่อหวังก็มารวม เป็นประเทศจีนก็ไปขุดค้นพบเจอหลุมฝังศพอยู่หลุมหนึ่งหลุมหมายเลขหนึ่งนะฮะเป็นที่ฝังศพของเชื้อพระวงศ์ผู้ใหญ่ของแคว้นฉู่นะครับชื่อ เส้ากู้ ของแคว้นฉู่เปิดโลงศพเขาเรียกว่าโลงประธาน มันจะมีบางที หลุมฝังศพบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะมีโลงใหญ่แล้วมีโลงเล็กๆรอบ มันจะมีคล้ายๆกับว่าคนที่ตายเนี่ยเขาเอามาฝังด้วย ครับข้าทาสบริวารน่ะพูดง่ายๆถึงเขาเปิดโลงประธานของหลุมฝังศพนั้นน่ะของเส้ากู้หรือเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์ชูเนี่ยค้นพบวัตถุโบราณระดับสำคัญระดับเป็นชิ้นเอก ของโบราณวัตถุของประเทศจีนที่แล้วมันเป็นกระบี่ฮะหรือดาบสองคมอ่ะเขาเรียกกระบี่โบราณมีความยาว 55.6 เซนติเมตรหรือตัวกระบี่เฉพาะนับสภาพตัวกระบี่ไม่นับด้ามจับเนี่ย 45.6 เซนติเมตรยุคนั้น 2,000 กว่าปีที่แล้วยุคช่วงราชวงศ์โจลอยต่อชุนชิวจั้นกัวยุคนั้นยังเป็นยุคบรอนซ์หรือยุคสำริดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นดาบนี้เป็นดาบบรอนซ์หรือดาบสำริดเป็นดาบที่มีศิลปะการแกะสลักตกแต่ง งดงามมากสวยงามมากในเชิงศิลปะนะฮะอันดับหนึ่งแล้วตัวอักษรที่สลักเอาไว้เนี่ยสวยงามลวดลายที่ปรากฏบนดาบก็สวยงามและดาบตัวนี้พอสะท้อนไฟแล้วมันเป็นดาบสองสีนะครับเรียกว่าเป็นงานสถาปัตยกรรมของช่างฝีมือชิ้นเอกไม่น่าเชื่อว่าคนในยุค 2,000 กว่าปีที่เราสามารถสร้างสรรค์งานกระบี่ที่สวยได้ขนาดนี้ดาบเนี่ยส่วนผสมของโลหะเนี่ย ไม่เท่ากันนะครับ ตัวแกนกระบี่เนี่ยส่วนผสมของทองแดงมีมากก็จะทำให้กระบี่มีความแข็งแรงเหนียวทนทาน ส่วนคมกระบี่เนี่ยเป็นส่วนผสมของดีบุกมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีความคมสูงนะครับเวลาสะท้อนแสงแล้วมองลวดลายแกะสลักจากที่สลักบนตัวกระบี่เนี่ยงดงามมากสะท้อนแสงออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่ากระบี่มีสองสีคมกระบี่สีหนึ่งตัวกระบี่เป็นอีกสีหนึ่งเขาเรียกว่าเหลียงเจี้ยนเซ่อกระบี่สองสี นะฮะมีความสวยงามงดงามแล้วข้อสำคัญที่กว่านั้นเนี่ยกระบี่ 2,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นสนิมอ่ะคุณคิดดู ฝังมา 2,000 กว่าปีอ่ะไม่มีสนิมเลยอ่ะยังหาไม่เจอว่ากระบี่เนี่ยใช้วิธีการอะไรถึงสามารถหล่อออกมาโดยกระบี่ไม่ขึ้นสนิมนะครับ และส่วนผสมของตัวดาบอย่างที่ผมบอกอ่ะไม่เท่ากัน 2,000 กว่าปีคมกริบ เหมือนเพิ่งถูกตีขึ้นเมื่อวานสนิมไม่เกาะสภาพเหมือนเดิมทุกอย่างผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมจีนของมหาลัย Seoul National University เนี่ยชื่อ Professor Olivia Milburn เนี่ยเขาบอกว่ากระบี่เล่มนี้เป็นกระบี่ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งได้เคยถูกตีมาความคมของคมกระบี่เนี่ยอย่างที่บอกผมเคยเห็นคลิปเนี่ยเขาวางบนกระดาษวางมันใช้น้ำหนักตัวมันเองครับกรีดกระดาษขาด20แผ่นซ้อนกัน Professor Olivier เนี่ยบอกกระบี่เล่มนี้คมกว่า razor blade หรือว่าไอ้มีดโกนหนวดมีดโกนอะไรที่เราใช้โกนหนวดเนี่ยที่ทำกันในภาษาใหม่ปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่ากระบี่ที่ว่า greatest sword we ever made ใช้คำว่ากระบี่วิเศษไม่เกินไปกว่าความเป็นจริง แต่ช้าก่อนความวิเศษของกระบี่เล่มนี้ยังไม่จบลงแค่นี้นะฮะมันยังมีความวิเศษเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกระบี่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกซึ่งทำให้เรื่องราวของกระบี่เล่มนี้โอ้โหยิ่งทวีความน่าสนใจขึ้นไปกระบี่เนี่ยฝังอยู่ในโลงประธานของหลุมฝังศพเป็นเชื้อพระวงศ์ของราชวงศ์ฉู่ชื่อเซากุ นะครับกระบี่อยู่ในโลงของเส้ากู้แต่ตัวกระบี่มีอักษรอยู่8ตัว2แถว4 4เหมือนกับอันนี้เป็นตัวอักษร8ตัวสลักอักษรโบราณชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าอักษรจ้วนซูมันบอกที่มาที่ไปแต่ว่าเย่หวังเนี่ยคือกษัตริย์แคว้นเย่องค์ไหนล่ะก็มีการมาประชุมโบราณคดีเพื่อนักโบราณคดีมาอ่านผู้เชี่ยวชาญต่างๆก็มาระดม brainstorming กันว่าจริงๆแล้วกษัตริย์ชื่อนี้มันคืออะไรตัวอักษรอันเนี้ยมันอ่านว่าอะไรนะครับเพราะว่าอักษรโบราณเนี่ยเขียนแบบมีลวดลายงดงามอะไรบางทีมันอ่านยากเหมือนกันมันไม่ใช่ภาษาปัจจุบันตอนหลังเนี่ยเขาก็พอจะสรุปได้ว่าเย่หวังหรือกษัตริย์เย่องค์นี้เนี่ยชื่อจิวเฉียนนะฮะไอตัวอักษรที่ตอนแรกอ่านไม่ออกอ่านว่าจิวเฉียนซึ่งเป็นนามของกษัตริย์พระองค์นี้เย่หวังจิวเฉียนจื่อจั่วย่งเจี้ยนกษัตริย์ราชาแห่งแคว้น เย่ ชื่อจิวเฉียนเนี่ยรับสั่งให้ทำขึ้นเพื่อเป็นดาบที่พระองค์ทรงใช้ จิวเฉียนนี่คือใครรู้ไหมท่านลองเดาซิวจิวเฉียนนี่คือโกเจี้ยนครับโกเจี้ยนราชาโกเจี้ยนแห่งแคว้นเย่เป็น big name ที่ว่าโอ้โหมีตำนานเกี่ยวพันกับโกเจี้ยน เยอะมากทีนี้พอเราทราบแล้วว่าดาบอันนี้เป็นดาบของเย่หวังกษัตริย์แคว้นเย่ชื่อโกเจี้ยนนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ลือนามในประวัติศาสตร์สร้างดาบขึ้นมาใช้ไม่ต้องเดาละมันเขียนอยู่บนดาบอะว่าเป็นดาบของใครเห็นไหมฮะไม่ต้องไปตีความเป็นอย่างอื่นแต่มันมาอยู่ในโลงศพของเส้ากู้เชื้อพระวงศ์แคว้นฉู่ได้ยังไงแคว้นฉู่นี่มันอยู่ตอนกลางประเทศจีนส่วนแคว้นเย่ซึ่งมันเป็นแคว้นโบราณเก่าแก่มันอยู่ใต้แม่น้ำเยงซีเกียงลงมาทางเจียงสีลงมาทางนั้นติดริมน้ำนะตรงนั้นนะครับ ทำไมดาบของกษัตริย์แคว้นเย่ไปอยู่ในทางใต้แยงซีเกียงมันถึงไปฝังอยู่ในเชื้อพระวงศ์โลงของเชื้อพระวงศ์รัฐฉู่ซึ่งอยู่ตรง ในตอนกลางของประเทศตรงนี้ก็มีข้อสันนิษฐานในสองอย่าง นะครับในสมัยโบราณเนี่ยรัฐเล็กมันก็มีรัฐเล็กรัฐใหญ่ ใช่ไหมฮะรัฐเล็กเนี่ยพอยอมจำนนรัฐใหญ่เนี่ยยอมสวามิภักดิ์สัญลักษณ์ของอำนาจก็คือดาบของกษัตริย์ถ้าดาบของกษัตริย์แคว้นเย่เนี่ยยกให้กษัตริย์แคว้นฉู่ก็แสดงว่าเย่ยอมรับอำนาจของแคว้นฉู่เหนือตนเป็นลักษณะนี้เพราะแคว้นฉู่เป็นรัฐใหญ่ถูกไหมฮะ ก็สันนิษฐานว่าแคว้นเย่ยอมน้อมต่อแคว้นฉู่โดยมอบดาบซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจของแคว้นเย่ให้แคว้นฉู่ไว้เป็นการ สวามิภักดิ์ข้อสันนิษฐานอีกประการหนึ่งก็คือว่าอาจจะเกิดจากการรบพุ่งแล้วแคว้นเย่พ่ายแพ้ในเมื่อพ่ายแพ้ผู้ชนะก็จะยึดสิ่งของล้ำค่าจากผู้แพ้มาเป็นสมบัติตนนะฮะก็อาจจะเกิดในกรณีแบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นสันนิษฐานได้2กรณีนะฮะว่าทำไมกระบี่วิเศษของแคว้นเย่ถึงไปอยู่ในหลุมศพ ของแคว้นฉู่ ได้นะครับเชื้อพระวงศ์แคว้นฉู่ได้อันนี้ก็เป็น สาเหตุของประการหนึ่งนะครับจีนเนี่ยเขาก็ยกให้เป็นโบราณวัตถุสำคัญระดับประเทศเรียกว่าเป็นอันดับลำดับต้นๆเลยเพราะมันมีความมหัศจรรย์เป็นกระบี่วิเศษอย่างที่ผมพูดอะแล้วโอ้โหไปเกี่ยวข้องกับบุคคล ระดับชั้นอ๋องในประวัติศาสตร์เนี่ยก็ทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับกระบี่อันนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาทั้งสิ้น นะฮะตอนหลังเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านโจไหลนะอนุมัติในกรณีพิเศษให้ไปจัดแสดงที่ต่างประเทศนะปรากฏว่าไอ้คนที่เขาทำกรอบอะคริลิกที่ครอบดาบไว้เนี่ยกรอบนี่มันฟิตกับตัวดาบพอดีเลยมันชนปลายดาบปรากฏว่ามันมีรอย crack นิดนึงนิดเดียวเรียกว่าแทบสังเกตไม่เห็นน่ะประมาณ2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองมัน crack ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเขาก็เลยจีนเขามองว่าโหนั่นเป็นเรื่องเสียหายมากนะตั้งแต่นั้นมากระบี่เล่มนี้เนี่ยไม่เคยได้ถูกนำออก ไปจัดแสดงที่ไหนอีกเลยต้องเก็บไว้ที่ประเทศจีนอย่างเดียวนะเพราะผมกระบี่ระดับกระบี่วิเศษเนี่ยไม่ใช่ของที่แบบจะหาเจอกันง่ายๆนะ อันเนี้ยเขาจีนเขาก็เลยไม่อนุญาต ให้นำออกแสดงที่ไหนอีกนะครับจวบจนถึงทุกวันนี้ EP ต่อไปนะผมจะแนะนำให้รู้จักเจ้าของดาบซึ่งเรื่องราวของเจ้าของดาบชื่อเย่หวังโกเจี้ยนเนี่ยสนุกสนานไม่แพ้เรื่องของตัวดาบหรือตัวกระบี่นี่เลยนะครับโปรด ติดตาม EP 2 ของซีรีส์นี้ ดาบพิเศษของโกเจี้ยนในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร